ขบวนรถดีเซลรางนั่งปรับอากาศสปินเตอร์นะครับ ขบวนที่ เก้าเก้าเจ็ด นะครับ กรุงเทพพัทยาบ้านพลูตาหลวงนะครับ ทำขบวนเข้าจอดสถานีรถไฟชลบุรีนะครับ แปดโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชลบุรี ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรี ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชลบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราที่สถานีชุมทางศรีราชาเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีชลบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้การรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งต่อไปการรถไฟคงจะได้รับใช้ท่าน ขอบคุณครับ